อีหยังคิวบัดนี้ สบายดีพี่น้องมากินตำบักหุ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี
กับไอคิวพ่อ
สบายดีสบายดี
กินอะไรก็เดินทางต่อพี่น้องจ้า <laughs> กินอะไรก็เดิน
อ้าว
กินอะไรก็เดินทางต่อเลย
อ้าว
เดินทางสิไปไสพอวะ ไอคิวสิเมื่อบ้าง เมื่อหาแม่ใหญ่จืดอีกแล้วพี่น้อง เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่บ่ <laughs> มากินรถไง
นะ
อืมไป
กินตำมะขุ่งเนาะ
สบายดีมาเด้อมากินตำมักหุ่งตำกระปุ่นน้ำกัน
น้ำ
ตำมักหุ่งใส่
อ้าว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 
อ้าวจะมาหายาบ่
อืมมาหาหยาไปซื้อเมใส่หม้ออยู่
สบายดีพี่น้อง
ผัดอยู่น้ำยาผัดมีสมอยเนาะ
สบายดีปะลุง เฮ้ยอย่าไปแล้วนั่น
อยากเลาะซ้าย
กินกับ กินกับผัก
เอิ้นพักเองก่อน
<laughs> ผักเอียงผักอีเลิศบ้านเฮานะ
มา
กินกับผักอีเลิศ มีอยู่ในสวนตัวเอง
ถ้าเบิ่งไกลปะเบิ่งไกลปะ
ในเฮือน
บ่ได้กินหรอก บ่ได้กินน้ำดอก คิวบ่ได้กินน้ำดอก คิวงองแง เนี่ยเบิ่งไกล โอเค นี่ นี่ไง ไกลไป
พักอีเลิศเนาะ
อืมแซ่บอยู่นะเนาะ
แม่
เข้ากันอยู่นะ
อืม แซ่บอยู่
เข้ากัน อุ้ย <laughs> เส้นนะ
<laughs>
มันบรินะบริตัดเส้น
มา บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยมาหาเห็ดเนาะบ่พอฮอดแกง แห้งแล้ง ฝนหากระตกเมื่อวานนี่บ่ลงแห้งๆอะเนาะ ฝนหากระตกโอ้ย
มันก็ต้องซาบ่ทันออกแล้ว
แม่น
เด่นเป็นอย่างนั้น
อืม
หักตามใจแล้วกับปุ่น
ฝนหากระตกเมื่อวานนี่บ่
อืมกินกับผักอีเลิศกับคางเลยเนาะ
เอามาเนาะเมื่อวานมื้อซืน
เข้ากันอยู่เลยเนาะผักอีเลิศก็ได้
อืมมันบ่มีเด้บ่มีผักอะ ผักกระถิน มันจะใบมัน กินมากิน โอ้เอาลูกไปจังสิบ่ได้แค่ติดสูงใบ
มีน้ำเธอเนาะเบิ่งเป็นแต่บ่มีน้ำอันบางนาว มันเขียว
อืมเฮาก็ว่าอยู่แม่มันหน่อยน้อยเพราะ
<laughs> มันหน่วยหน่อยหน่วยเขียว
มันแข็ง
เรามาแต่ใจเนาะ มีน้ำเจย
นั่นนี่ได้ในสวนนั่นนี่เด้บ่เป็นบ่
บ่
ตายมันคือบ่เป็นวะ
มันอันนั้นแล้วมันเบิดแล้วมันห่วย
โอ
เป็น้ยังบ่หลายออกมา
ถึงพ่อกับสีเขียว
<laughs> ให้ปลาลุงเบิ่งดูสงพอสิเหีย หอนแอวเป็นอะไรเมื่อวาน มาบอกพี่น้องไปเบิ่งดู
อืม
ลูกก็บ่ได้บอกมื้อเช้านี่
อืม
ไปนำเพิ่นอยู่ว่านี่นะ นำเพิ่นอ้อมแถววัดนะเพิ่นไปร้องเพลง
อืม
ร้องเพลงอยู่วัด หลังบ้านพี่น้องเอ้ยร้องเพลงกัน แห่รถแห่ รถแห่กันในบ้านนี่แหละเนาะ
งานไม่บาด
เด็กน้อยเต็มรถ
เขาว่าเป็นยาแล้วนี่กิน
บ่ อ๋อ
จากดียังเลยเป็นยาอยู่บ่
กินแกงละหัวแซ่บ
คักอยู่บ่
มันหากเกิดนะมันยังใหม่ๆยังเหลือม น้องข้าวว่าสิพาน้องไอคิวเมื่อบ้านเนี่ย เมื่อบัดมาอีกแล้วเนี่ย
มาก็จะเป็นหยัง
จะไปเที่ยวมาบ่
เมื่อก็สิเป็นหยัง <laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวมา
จักลักนะ
บ่ไก่ไปได้ที่
อืม
เนาะ
แม่น มันน่ะโค้งโค้งในบ้านนาพวก เนาะ
อืม
มันจะโค้งทางมันนั่น ทางบันคึมหมดนะบ้านเนี่ยก็เฮ้ย ที่เขาจะเอารถแห่ไปตลอด อยากนอนบ่ หึ
เนาะใช่นม อืม
อีกเลาะ ไป เบิ่งไก่ คิวเบิ่งไก่
พอผ้าเลาะละบัด
เบิ่งแต่ไก่
เรื่องไก่เลย
แมงขนุนน่ะมีอะไร
แซ่บไปได้เนาะบ่ได้กินโดน
แมงขนุนน่ะมีอะไรเนี่ย
คือไส
แถวป่าและมันตัวใหญ่มันเห็ดควยแต่ปีนี้มีแต่พ้นตกพี่น้องเอ้ยจนบ่มีเวลาไปหาเหยื่อ
อืม
ฝนตกดุหลาย
คิว
มันคุดนะตัวบางใหญ่เลยมันตัวใหญ่นะแม่ขนมแต่
ตัวใหญ่แล้วกันคุดน่ะ
แม่น
มันตัวใหญ่มันเขา
อยู่บ้านนะป้าเอาสาดไปอันตุ่งอันตอนสั่นแต่มันยังหน่อย มันกวดเอา แต่มันน้อย
กินคำใหญ่ๆแล้ว
แม่นเป็นว่า เด้อพี่น้องเด้อกินแก่ง่วงนอนพี่น้องเอ้ย ตามกินหลิ้น ตามแก้ง่วงนอน เอาไอคิวเหมือนแล้ว ที่เพชรๆหน่อยจังหน่อย
เป็นอะไรแซ่บอยู่บ่
น้องน้ำพ้นเพิ่นบ่ค่อยอยู่เฮือนแซ่บ ก็เลยบ่มีหมู่ก็เลยสู่หญ้าตำกินพากันกินกันสองคน พอน้องน้ำพ้นเพิ่นไปเวียกของเพิ่น เป็นอะไรแซ่บอยู่บ่ ทำเจ้าของตำอีกนะ
แซ่บ
<laughs>
แซ่บแล้วมักรสนี่
แม่น
เรามักรสนี่แล้วแซ่บ
พอดีแซ่บเนาะ ใบกาฟูบ่เขาเจ้าเอิ้นอยู่เมืองไทยนะใบอันนี้
อืมมัน
แม่นบ่
อืม
มันก็บ่จัก
ใช้มือรสถึงแซ่บ
แม่น เดี๋ยวมันกระเด็นเข้าตากันนะเด้
แต่มันก็สิแสบตาแต่บ่
อืม อืม
มันยังอ่อนอยู่เด้ มันยาวเนาะ
มีเงินน่ะนายสมกระปั่นก็บ่ได้เป็นหมากบ่ได้เป็นน้ำเลย
อืมเพื่อนไปเพื่อนกูนะบ้านนะ
แม่น หน่วยใหญ่ซื่อๆบางนาวใหญ่มากถ้ามันบ่เก่มันสิเป็น
อืม
ตำกับปุ่นยั่วๆพี่น้องมากินนำกันเด้อ
ไก่ไก่ก็อยากกินน้ำ
ไก่พันธุ์เลย ไก่พันธุ์พอไอคิวจะได้กินไข่หรือบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ทง <laughs> บ่ทงสิได้กิน
บ่ทันได้ไข่บ่
ยังบ่ได้ไข่
เออยัง
เขาว่า4 เดือนบ่หรือ5 เดือน ตามเพิ่นว่าแล้วเราก็บ่จัก
ได้จักเดือนแล้วจ้ะ
มองซ้ำแล้วบ่
อืมยังบ่เฮิงหั่นน่ะ
ไปหยาเขาเพื่อน
เบิ้งเอาคำยังไงจากบ้าน โล
ง่ายคิวสบายดีป่ะลุงเนี่ยลูก สบายดีป่ะลุง อีคิวซังเด้อ <laughs> อีคิวซังเด้อฮะบ่ได้อยากนั่งได้พี่น้อง เขาบ่อยากนั่งซ้ำไอคิวก็ได้โอ้ย
อ้าวกินข้าวดิ
คิวก็ได้ขยันสิไปเป็นเนาะขยันสิคานนะป้าเถอะ แต่นี่ก็ยังบ่ไหวเลย
วันชั่วโมง
แนมได้แนมมึง
อ้วนในซ้ายจะจ่อย
พี่น้องมื้อแรกไปพ้อกันอยู่หน้าห้านเด้อ
ขอไอคิวว่ะ
ไปพ้อกันอยู่หน้าห้านเด้อพี่น้องมื้อแรกนะ ไปม่วนอาหาร ไปม่วนอาหารหรือสิไปนั่งเบิ่ง
จาก
กินบ่กินบ่ตับ
แต่สิมีแฮงเต้นหรือบ่พี่น้องเอ้ย
กินบ่ตับนะ มา
บ่แน่ใจ ไปติดตามชมเด้อมื้อแลงเด้อ
แม่น
มื้อแลงสิลงคลิปให้เบิ่งอยู่หน้าห้านบ่น้ำเลือด
เอาหนังเลยลูก
เคี้ยวเคี้ยวเอา
โทรศัพท์ดัง
เอาได้พี่น้องคลิปนี้น้องคำจะได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดีป่ะลุง
โล เออ
ไปเรื่อย
สบายดีเด้อ สบายดีเด้อลูก คืออยากบืนอย่างเดียว
สบายดีพี่น้อง
อ่ะสบายดีป่ะลุงไหม กินอย่างเดียวแท้เฮ้ย